อ่ะก่อนอื่นนะคะ teacher ยะก็ต้องขออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะนักเรียน อ่าตอบด้วยค่ะได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยิน โอเคได้ยินนะคะ โอเคทีนี้นะคะได้ยินเสียงนะคะอ่า ทีนี้เรามาดูนะคะเนื้อหาต่อจากคาบที่แล้วนะคะต่อจากคาบสัปดาห์ที่แล้ว อ่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย ทราบไหม สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนอะไรคะ อ่าตอบเร็ว สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการอ่านลำดับ ลำดับที่นะคะอ่า สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการอ่านลำดับที่นะคะ ordinal number นะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ordinal number นะคะภาษาไทยเราเรียกว่าเลขลำดับที่นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูอ่า ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปหน้า หน้าเท่าไหร่เอ่ยหน้าแปดสิบสองนะคะ อ่ะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าแปดสิบสองประกอบไปด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาทบทวนนะคะจากที่เราได้เรียนนะคะสัปดาห์ที่แล้วเรื่องลำดับที่นะคะลำดับที่หนึ่งอ่านว่าอย่างไรคะนักเรียน ลำดับที่หนึ่ง first นะคะตัวย่อคือตัวอะไรคะ อ่า เอส ที เก่งมากต่อไปลำดับที่สอง second ตัวย่อคือตัวอะไรคะ เอ็น ดี เก่งมากต่อไปลำดับที่สาม ลำดับที่สามอะไรคะ third อ่าลาตัวย่อคือตัว ตัวอะไรเอ่ย อาร์ ดี อ่ะต่อไปเลขต่อไป ลำดับต่อไป fourth ลำดับที่สี่ตัวย่อก็คือ ที่อะไรคะ ที เอช ต่อไปลำดับต่อไปลำดับที่ห้า fifth อ่ะอ่ะโอเคตัวย่อคือตัวอะไรคะ ที เอช อ่ะเก่งมากต่อไปลำดับต่อไป Six อ่าโอเค ตัวย่อคือตัวอะไรคะ อ่า ที เอช นะคะ ต่อไป อ่าทำไมกับหัวกับหางจังของคุณครูเนี่ย อ่า เห็นภาพคุณครูเป็นกับหัวกับหางไหม ฮะ กับหัวกับหางไหมคะ เออ ทำไมไม่บอกล่ะคะ ทำไมนักเรียนไม่บอกล่ะ ทำไมเป็นกับหัวกับหาง เมื่อกี้ยังดีดีอยู่ใช่ไหม พอนี่มันกับหัวกับหางซะงั้นเลย อ่ะ ต่อไป ตีลังกาแล้วคุณครูอ่ะ คุณครูตีลังกาแล้ว แล้วหมุนยังไงเนี่ย ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ อ่ะ ต่อไป อ่ะ เดี๋ยวค่อยทำก็แล้วกัน อ่ะ เลขต่อไปนะคะ เมื่อกี้ตีลังกาไหม ตอนที่เรียนวิชาครูดาเมื่อกี้ อาริซา ภาพคุณครูตีลังกาไหมอาริซา ซาฟรีเข้าเรียนไหมคะ วิชาวิทยาศาสตร์เมื่อกี้ เข้าไหม อ่า แล้วภาพครูดาตีลังกาแบบนี้ไหม
ภาพครูดาไม่เห็นครับ
อ่า ไม่เห็นใช่ไหม โอเค งั้นเอาออกแล้วกัน ไม่ต้องอันนั้นเห็นก็ได้ โอเคนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สักครู่หนึ่งนะ โอเคนะคะ ต่อไปเลขต่อไปนะคะ ลำดับต่อไปคือลำดับที่เท่าไหร่คะ ลำดับต่อไป ลำดับที่เจ็ด อ่ะ เจ็ดไว้ยังไงคะ เจ็ด อ่า ลำดับที่เจ็ดไว้ยังไงคะ seven โอเค ตัวย่อคือตัวอะไรเอ่ย อ่า ที เอช ใช่ไหมคะ ต่อไป ลำดับต่อไป ลำดับที่แปด ตัวย่อคืออะไรคะ ตัวย่อคืออะไรคะ คือตัวอะไรเอ่ย ที เอช ใช่ไหมคะ ต่อไป ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปค่ะ
Nine.
nine ตัวย่อ อ่า ตัวย่อ ที เอช ใช่ไหมคะ ต่อไป ลำดับต่อไปค่ะ อ่า ten อ่าสิบตัวย่อก็คือ T อ่า T H อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปทีนี้อ่าเรามาดูใหม่นะคะอ่าสังเกตดูนะคะหนึ่ง สอง สามตัวย่อจะไม่เหมือนกันนะคะ first นะคะ first ก็คือลำดับที่หนึ่งตัวย่อก็คือ S S I S T ใช่ไหมคะ ต่อไปอ่าต่อไปนะคะอ่า second ตัวย่อคือตัวตัวอะไรเอ่ย N D นะคะ ต่อไป third อ่าตัวย่อก็คือ R D นะคะหนึ่ง สอง สาม ตัวย่อจะไม่เหมือนกันหมดเลย ส่วน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวย่อก็คือ T T อะไรคะ T H หมดเลยนะคะ ยกเว้นนะคะอ่าหนึ่ง สอง สาม ตัวย่อจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูต่ออ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะคะอ่าในหน้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด หรือเปล่าอ่าในหน้า แปดสิบสองอ่าในหน้า แปดสิบสอง นะคะ ที่เป็นเด็กผู้หญิงพูดนะคะอ่าเด็กผู้หญิงพูดอ่าเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูถามว่า What's the date today? What's the date today? วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ เวลาเราจะถามเพื่อนว่า เออเธอวันนี้วันที่เท่าไหร่ เราก็ถามว่า What's the date today? What's the date today? อ่ะนะคะ เด็กผู้หญิงในรูปภาพก็ตอบว่า It's the third of July. It's the third of July แสดงว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ It's the third of July อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยอ่าเด็กผู้หญิงตอบว่า It's the third today อ่ะเด็กผู้หญิงในรูปตอบว่า It's the third of July อ่ะแปลว่าอ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ third วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่เท่าไหร่คะซอฟรีฮัลโหลได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงคุณครูไหม third วันที่เท่าไหร่อ่า third วันที่เท่าไหร่คะ third วันที่เท่าไหร่เอ่ยอ่า third วันอ่าวันที่สาม of July อ่า of July ก็คือเดือนไหน July เดือนไหนคะ January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคมอ่า April เมษายน May พฤษภาคม June กอ่า June มิถุนายน July กรกฎาคมอ่า of July แสดงว่า July คือเดือนอะไรคะ เดือน เดือนอะไรเอ่ย July ก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวให้เราตอบอ่ะให้นักเรียนตอบตามวันที่จริงของวันนี้นะคะ คุณครูใช้คำถามเดิมนะคะ ใช้คำถามว่า What's the date today? What's the date today? วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะอ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ อ่ะวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ อ่าสามสิบอ่ะเราก็ตอบว่า it's thirtieth อ่า it's the thirtieth of อ่า of อ่าเดือน เดือนธันวาคม ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ เดือนธันวาคม อ่า เดือนธันวาคม ภาษาอังกฤษว่ายังไงแล้ว อ่า ลองนับเดือนสิคะ อ่า January มกราคม February กุมภาพันธ์ ใช่ไหมคะ อ่า March มีนาคม April เมษายน อ่า May พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม อ่า November พฤศจิกายน อ่า December ธันวาคม อ่า นี่เดือนอะไรคะ อ่า นี่เดือนอะไรคะนักเรียน เดือนอะไรเอ่ย อ่ะ ตอบค่ะ อ่า พฤศจิกายนนะคะ พฤศจิกายน ภาษาอังกฤษ อ่า ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า November November นะคะ เดือนพฤศจิกายน ถ้าคุณครูถามว่า What's the date today อ่า ถามของวันนี้นะ What's the date today วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ตอบว่า It's the thirtieth of November. It's the thirtieth of July. The is the thirtieth of November. วันนี้วันที่ สามสิบ ของเดือน เดือนอะไรคะ เดือนพฤศจิกายน นะคะ โอเคเนาะ ได้ยินไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวจะถามซอฟฟี่ก่อนเลย อ่ะ ให้ซอฟฟี่เปิดไมค์ด้วยนะคะ อ่ะ เปิดไมค์ด้วยค่ะซอฟฟี่ ฮัลโหลได้ยินไหมอ่ะ เปิดไมค์ค่ะ What's the date today? อ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ ตอบเป็นภาษาอังกฤษเลย อ่ะตอบว่าไงคะ It's the อ่ะแล้วแล้วค่ะ ตอบว่าไงคะ อ่ะออกแล้ว อ่ะให้นักเรียนตอบว่า It's the thirtieth of November นะคะอ่ะวันนี้วันที่ สามสิบ ของเดือนอ่าพฤศจิกายนอ่ะโอเค ทีนี้ให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมา อ่าริซาเอาสมุดขึ้นมาค่ะริซา อ่าเอาสมุดขึ้นมาแล้วก็เขียนวันที่อ่าเขียนวันที่ตามคุณครูเลยค่ะ อ่าให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย อ่าเอาสมุดขึ้นมาแล้วก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนได้ยังคะ อ่าเขียนวันที่เลยค่ะ เขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อย อ่าเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่าเขียนเสร็จยังคะวันที่ วันที่นักเรียนเขียนเสร็จยังคะ ฮัลโหลได้ยินไหม เขียนวันที่เสร็จหรือยังคะ อ่ะตอบด้วยค่ะ เขียนเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จครับ
อ่ะเขียนวันที่ให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วบอกนะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะ
แล้วครับ
อ่ะโอเคเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนอ่ะเขียนนะคะ อ่ะเขียนเลข อ่ะเขียนว่า อ่ะเขียนตามนี้เลยนะคะ อ่ะเขียนลอกตามคุณครูเลย เขียนลอกตามคุณครูเลยนะคะ อ่าให้นักเรียนเขียนลอกตามเลยนะคะ
Teacher ยากครับ
ครับ
ภาพไม่ชัดครับ
ภาพไม่ชัดใช่ไหม ภาพไม่ชัด ตัวเล็กหรือว่ายังไงคะ ตัวอักษรเล็กหรือว่ายังไงเอ่ย ท่านเห็นหรือยังคะ อ่ะเห็นหรือยังคะ เล็กไปไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเห็นหรือยังคะซอฟรี ซอฟรีเห็นหรือยังครับ อ่ะเห็นหรือยังคะ ฮาริซาเห็นหรือยังคะฮาริซา อ่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทำหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่งถึงสิบฮาริซาอยู่ข้อไหนแล้ว ฮาริซาอยู่ข้อไหนแล้วคะ
ข้อสอง
อ่าข้อสองอ่าเร่งมือหน่อยนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะคะ อ่าข้อหนึ่งถึงข้อสิบลอกตามนี้ก่อน อ่าเห็นไหมคะ อ่า แล้วแป๊บนึงนะ อ่าเห็นไหมคะ อ่าฮาริซาเห็นไหมเอ่ยฮาริซา อ่ารีบเขียนค่ะเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะคะรีบเขียนค่ะ อ่ารีบเขียนกันนะคะ อ่าได้ยินนะอ่า เสร็จยังคะซอฟรี เขียนได้เขียนได้กี่ข้อแล้วคะ อ่าให้นักเรียนเขียนใส่ลงในสมุดเลยนะคะ อาริซาได้กี่ข้อแล้ว อ่ะ โอเคนะ อาริซาได้กี่ข้อแล้วคะ อ่าอาริซาได้กี่ข้อแล้ว อ่าทำได้กี่ข้อแล้วคะ อ่าซอฟรีปิดไมค์ด้วยค่ะซอฟรี อ่าปิดไมค์ปิดไมค์ค่ะซอฟรีปิดไมค์ด้วย อ่าซอฟฟี่ปิดไมค์ก่อนค่ะ โอเคนะ อ่าถ้าทำในคาบนี้ไม่เสร็จให้นักเรียนนะคะอ่าทำเป็นการบ้านนะคะอ่าลอกอ่าให้นักเรียนลอกใน อ่าในหนังสือเรียนก็ได้นะคะเพราะว่าในหนังสือเรียนก็มีนะคะในหน้าแปดสิบสองหรือนักเรียนอาจจะดูในวิดีโอ ย้อนหลังก็ได้นะคะ โอเคนะ เขียนได้กี่ข้อแล้วคะ ให้นักเรียนเขียนถึงอ่าสิบนะคะหนึ่งลำดับที่หนึ่งถึงสิบพอนะคะเขียนในสมุดนะคะ โอเคนะ อ่าฮาริซามีคำถามจะถามคุณครูไหม อ่ามีคำถามจะถามอะไรไหมคะฮาริซา อ่าเดลออ่าเดลอเพิ่งเข้ามานะคะอ่าคุณครูให้นักเรียนเขียนนะคะเขียนใส่ลงในสมุดนะเขียนลำดับที่หนึ่งถึงสิบนะคะลงในสมุดนะคะนักเรียนสามารถดูในหนังสือเรียนในหน้าแปดสิบสองก็ได้นะคะหรืออาจจะดูในวิดีโอย้อนหลังของคุณครูก็ได้นะคะ ได้ยินไหมคะฟาเดลุลลอฮ์ อ่าได้ยินนะคะโอเคนะ อ่าเหลืออีกสองนาทีจะหมดเวลาแล้วนะคะ อ่านักเรียนดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ หรืออาจจะดูในวิดีโอย้อนหลังก็ได้นะคะสำหรับนักเรียนที่เขียนในคาบนี้ไม่เสร็จนะคะโอเคเนาะ อ่ะ มีคำถามจะถามอะไรไหมคะวันนี้ มีไหม มีไหมคะ
คำถาม
เขียนหนึ่งถึงสิบค่ะ ลำดับที่หนึ่งถึงสิบพอค่ะนักเรียน หนึ่งถึงสิบนะคะเห็นไหม อ่าลำดับที่หนึ่งนะคะแต่ว่าใน PowerPoint หน้าแรกนี้จะมีแค่หกข้อนะคะแล้วก็ส่วนหน้าถัดไปเป็นข้อเจ็ดถึงข้อสิบสามนักเรียนเขียนหนึ่งถึงสิบพอนะคะอ่าดูในหนังสือเรียนก็ได้นะคะในหนังสือเรียนอ่าในหนังสือเรียนก็มีนะ เขียนหนึ่งถึงสิบนะคะลำดับที่หนึ่งถึงสิบอ่าเขียนแบบคุณครูเลยนะคะเขียนแบบคุณครูเลยนะคะอ่าลำดับที่หนึ่งตัวย่อ เอส ที เท่ากับอ่านว่า first นะคะเขียนแบบนี้เลยนะคะ โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวคาบหน้านะคะคาบหน้าเดี๋ยวเรามาต่อเรื่อง อ่าเรื่องเดือนนะคะเรื่องเดือนเพราะว่าคาบนี้ไม่ทันแล้วนะคะ โอเคนะคะ teacher ยาก็ขออจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ See you next time. เจอกันคาบหน้าค่ะ.